สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึงเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางอ่าฮานอยสูตรมัดรวมเนาะ งวดประจำวันที่ หก พฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันเนาะ อ่าก่อนไปรับชมนะคะ ก็ มาดูกันนะคะว่า อ่า แนวทางมีตัวไหนเข้าบ้างนะคะ สำหรับแนวทางธูปเนาะแอดเมื่อวานก็ลืมเขียนให้นะคะพี่น้องจ๋า แนวทางธูปตั้งแต่มาขอปู่ตาที่ไร่เนาะเข้าทุกวันเลยนะคะ วันนี้เข้ามาอีกแล้ว สี่สามสามสี่ น้อยเฉพาะกิจนะอ่าน้อยปกติเนาะ อ่าเมื่อวานมาสามคู่เลย แล้วก็วันก่อนก็เข้าคู่หนึ่งเนาะ รอดูพรุ่งนี้ก็ขอให้มานะคะ พี่น้องจ๋าแต่ว่าธูป แตกครึ่งเลยแต่ไม่รู้แอดจะ จับได้ตัวไหนนะคะ พี่น้องจ๋าดู จุดไว้แล้วก็ลืมไปดูนะคะ ไปดูอีกทีเป็นแบบนี้เลยนะคะ พี่น้องจ๋า ขอปู่ขอตาที่ไร่เนาะ อ่ามาดูผลกันนะคะของวันนี้น้อยเฉพาะกิจออกห้าสองสอง ห้าสองสองนี่สองสองเข้าชุดกันนะคะ อ่าสองมาเนาะห้ามาห้ามาหลักร้อยนะคะห้าสองสอง ส่วนล่างสี่เจ็ดแอดมีเจ็ดสี่นะคะ อ่าสี่เจ็ดเจ็ดสี่ ส่วนพิเศษเนาะห้าแปดแปดล่างแปดสี่นะคะ แปดสี่แอดก็ไม่มีเนาะแปดแปดก็ไม่มีนะคะ อ่าปกตินะคะศูนย์ห้าสี่ ห้าสี่เข้าตารางกำลังวันเนาะพี่น้องจ๋าแต่ว่าห้าสี่แอดไม่ได้จับออกมานะคะ อันนี้ก็คือเข้าตารางกำลังวันนะคะ ส่วน สี่สาม สี่สามเข้าตารางเช่นกันนะคะ อ่า แนวทางทูบแอดก็ให้เฉพาะในกลุ่มนะคะพี่น้องจ๋า ถ้าสนใจก็สามารถแอดไลน์มาได้เด้อ ไอ ดี ไลน์อยู่ที่ชุมชนนะคะแอดลงไว้ที่ชุมชนนะคะ ส่วน วี ไอ พี นะคะหกเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดแอดไม่มีเนาะล่างแปดหกแอดก็หลุดไปนะคะอันนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสองคู่นี้มาตารางนะคะตัวเจาะเข้าไปสองคู่เนาะ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะพี่น้องจ๋าอ่ะไปตันต่อวันที่หกนะคะ วันที่หกนะคะก่อนไปรับชมเนาะเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋า นำไปพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ ฮานอยสูตร มัดรวมนะคะพี่น้องจ๋ามีหอดเสียงตุ๊กแกพี่น้องก็อยู่ไร อ่ะก่อนอื่นเรามา ดูตารางกำลังวันนะคะ ว่ามีตัวไหนกันบ้างเนาะ อ่าสำหรับตารางกำลังวันนะคะแอดก็จะมีเก้าเนาะเก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะ อย่าลืมเนาะ มีหนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ แล้วก็แปดนะคะ อ่ะมาดูตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ ว่ามีตัวไหนกันบ้างเนาะ อ่ะหกกับเก้า สำหรับตัวที่แอดจับคู่นะคะ ก็จะมีสี่ศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง สองศูนย์ แอดไม่ไม่ได้เรียงตัวเลขให้นะคะ พี่น้องจ๋าไม่ได้เรียงตัวเลขให้เนาะ หนึ่งหก เอาหนึ่งหกหนึ่งเก้านี่กลับกันนะคะพี่น้องจ๋าแต่ว่าแอดเขียนไปแล้วอ่ะ สี่เก้า สี่เก้า หนึ่งสองนะคะ สามแปด อ่ะมาดูชุดกันเนาะสำหรับชุดกันนะคะ ชุดกันแอดก็จะมีสี่แปด สามสี่ หนึ่งศูนย์ สามหนึ่งนะคะ ส่วนกันเบิ้ลเนาะอันกันเบิ้ลแอดเน้นไปที่สามสามนะคะกันเบิ้ล ไปสามสาม สามสามกับเก้าเก้านะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะว่าจะ เน้นไปในตัวไหนนะคะ เสียงกบเสียงเขียดและพี่น้องเอ้ยอึ่งอ่างมีหมดเลยตุ๊กกุงตุ๊กแก อ่ะมาดูตัวที่แอดชอบเนาะตัวที่แอดชอบก็จะมีสี่ศูนย์ เก้าเจ็ดก็เป็นหกเจ็ด เก้าหนึ่ง สองศูนย์ สามแปด อ่ะสำหรับชุดกันเนาะ ชุดกันแอดก็จะเน้นไปที่ สามหนึ่ง สี่แปดนะคะ ส่วนกันเบิ้ลเน้นสามสามนะคะพี่น้องจ๋า อ่าแนวทางอาจจะหลายตัวเนาะแต่ว่าไม่ต้องตามทุกตัวนะคะเลือกตัวที่ชอบเนาะถ้าไม่ชอบเหมือนแอดก็เลือกตัวที่ชอบแล้วก็ไปกลับทุกครั้งนะคะ สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะ ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ